ไว้ไว้เฮาเฮาไว้ เฮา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 
พอไหมพอไหม
เอาไว้ไว้ไว้ อุ้ย เออไว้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  ไหลดอกพี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่ อืม อืมหลายๆเตะพี่น้องเอ้ย อืม มันอึกอะ ที่สิบ่งามปานไหนพ้นยาตกอะ นี่พี่น้องเอ้ยชุกแล้วพี่น้องขอกระชิบปงก่อนพี่น้องเอ้ยจะมาลวกผักก่อนจักหน่อยโอ้เอาพี่น้องเอ้ย โอ้ย อันนี้ได้แซ่ กระทักทายสบายดีแล้วพี่น้องตอนแดงเมื่อจู่ทุกคนได้เริ่มมือนี้กาแม้จะได้กับจะพาพี่พาน้อง ไปชอนปลาซิวพี่น้องเอ้ยไปชอนปลาซิวคึดอยาก มุกปลาซิวน้อยนะพี่น้องคอยก็เลยสิไปหาสอนเบิ่งว่ามันสิไล่หรือบ่ได้นะไปก็บ่ได้ไปผู้เดียวหรอกพี่น้องเอ้ยไปกับบ่าวคำไพ่เพิ่นหมู่อีกผู้นึงพี่น้องล้มก็โห้ยโห้ยแล้วพี่น้องเอ้ยคือสิถืออยู่ดอกเนาะไปนี่กะแล้วก็มีกระตาแล้วก็ มีผ้าพี่น้องไปพันเอาไม้มาเฮ็ดแนวโซนนะพี่น้องแม่สไลกาส่วนบ่าวสิไลกาอยู่เฮือนพี่น้องกับบ่าวคำพ้องเพิ่นเอาน้องถามแม่สิไลกับบ่ได้ไปไกลหรอกพี่น้องแนมเห็นฮอดบ้านพี่น้องเอ้ยไปแถวตามทุ่งไห่ทุ่งนานี่แหละพี่น้องเอ้ยแม่สิไลกาขอขอบคุณหลายๆเนาะ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะติดตามรับชมแม่สิไลเนาะบ่ว่าสิอยู่ฝั่งลาวหรืออยู่ฝั่งไทยว่าอยู่ต่างประเทศแม่สิไลกาขอขอบคุณหลายๆหากแต่ละอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่สิไลนี่นะพี่น้อง ผมมีกำลังใจให้คลิปต่อไปพี่น้องไปพี่น้องมาสิไลบ่ปลาซิวมือนี้นั่นน่ะพี่น้องสำบายดีปะลุงนะลูก
สบายดีป้าลุงสบายดี่ป้าลุง
โธ มื้อจุเจ้าบ่ได้ลงเฮียนบ่
โดย
พวกเพิ่นบ่ได้ลงพี่น้องเป็นวันเสาร์พี่น้องเออเว้าไปเนาะแม่สิไลก็สิไปสอนเขาบ่มันเป็นวันเสาร์นะพี่น้องสิไปสอนปลาซิวบ่ไปสอนปลาซิวบอกป้าบอกลุงนะลูก
มาเด้อป้าลุงไปซ่อนมาซิว
โธ่ไปเบิ่งพี่น้องบาสิได้น้ำกันบ่ไปลุ้นไปน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เด้อคือสิหมานอยู่หรอกมื้อนี้นะ มัดอันนี้พี่น้องเอ้ยมัดแนวโซน โซนปลาซิว ล้มกะล้มแล้ว ล้มแห้ง แต่ว่าสิบ่ได้ใส่ดุงแฮเด้อพี่น้องเอ้ย อืม เอาสิโซนแบบนี้ สิเอาครึ่งหนึง โซนให้แบบนี้ เอาตกมัดเอาใช้ได้ตกอ่ะ มีตอก มีตอกมาแต่เฮือน ล้มก็ล้มแท้ๆกูว่าในล้มเล่นสิบเอ็ด ล้มห้อยๆปลาลงนี่ มันสิได้อยู่เนาะนี่เนาะ นี่แย่งกระขาดหน่อย อันนี้แล้ว เอ็ดธรรมชาติพี่น้องเอ้ย จักสิเฮ็ดจังไรเนาะนี่ โอ้ย มาแย่งสอดปลาซิวก่อน ว่ามันสิได้กินอยู่บ่มันนี่นะ สายหมานสายดุยนั่นเลยมันก็ได้ ดุยไปวัดทุกอย่างพี่น้องเอ้ย พี่น้องมาหอดน้องพี่น้องเอ้ย โอ้ปลาซิวก็เป็นแพอยู่พี่น้อง เบิ่งขอกระลงสอนเบิ่งก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ขี้เท่าก็มี เบิ่งสอนเบิ่งปลาซิวก่อน ได้อยู่พี่น้อง เบิ่งผู้สอนกับพี่น้องเอ้ย เป็นตะไลอยู่บ่ เอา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  โอ้โห มา โอ้ยยังยังยังลงขึ้นลงขึ้นลงขึ้นด้วย ลงขึ้นลงขึ้นโอ้ไปเลยไปเลยไปเลยไป โอ้โอ้ไปเลยไปเลยไป โอ้ยมาพี่มาพี่ ไป ไล่ปลาพี่น้องเอ้ย ไล่แบบนี้เลยพี่น้องเอ้ย ไล่ลงไล่ลง ถูกมันลงเลย ไล่ไล่ไล่ อยากกินปลากันยากเว้ย ไล่ลงไล่ลง โอ้ยเมื่อยเลยพี่น้องเอ้ย มันลงเลยพู โอ้ มาไล่ลงมาดิ โอ้ โหไล่ลงอย่าไปพู อย่าไป โอ้ มันลงเลยพี่น้องเอ้ย โอ้มาไล่ไปไล่ไปไล่ไป ไป ไปก่อนมุก ไป ไป ไปลงได้ยังยังยัง โอ้โหโอ้โหโอ้โห เออโอ้ แบบนี้เลยเนาะ อืม อืม โอ้ โอ้ ตัวน้อง มาเต็มเด้อ ค่อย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  โอ้กว่าจะได้กินปลาพี่น้องเอ้ย ไปไว้เฮาเฮาไว้ เฮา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  เอาไว้ไว้ไว้ โอ้ย เออไว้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  ไหลดอกพี่น้องเอ้ย มึงแน่ อืม อืมหลายๆเติบพี่น้องเอ้ย อืม มาใส่กระตาพี่ นี่พี่น้องเอ้ยบาทหนึ่งพี่น้อง มาเลยมา เออเออกูจีทาย่อพี่ เอาไว้ไว้ไว้ ปลาซิวพี่น้องเอ้ย ขโมยเฮ็ดแบบนี้บ่ได้มันพี่น้อง ได้มาได้มา เยี่ยมน้องได้มา โอ้โหปะคอปะคอได้เข้าได้เข้า ได้เข้าได้เข้าเออได้เข้า ได้เข้าได้เข้า โอ้ยโอ้ยไปแล้ว หลุดไปแล้ว โอ้ย
ได้ปะโค
ได้ซ้ำนี้พี่น้องเอ้ย แม่สิได้เศร้าเลยพี่น้องสอนปลา แม่สิได้ก็สิให้ไปเบิ่งปลาแม่สิได้บ่ได้ได้สำไดเนาะพี่น้องนี่ตะเวนมันก็เริ่มค่ำแล้วนะ ค่อยกระเพรา นี่พี่น้องได้ได้เติบพี่น้องเอ้ย ค่อยกระเมื่อก่อนบัดนี้พี่น้อง พี่น้องเอ้ยเมื่อพบกันเทือนเนาะพี่น้องเนาะบัดนี้ เนี่ยตะเวนก็เริ่มลงแล้วนะ พาเมื่อยันมาเฝ้าพี่มันให้ ยันเบ้าไพ่เพิ่นให้โอ้ยแม่สิได้กาเบ้าพิษเบ้า ถือพี่น้องขอโทษขออภัยน้ำหลายๆเด้อพี่น้องเด้อที่ ที่ตอบคอมเมนต์บ่เป็นปานใดกะขอโทษขออภัยน้ำหลายๆเพราะว่าแม้จะได้บ่ค่อยเป็นหนังสือคือว่าเอาไหนพี่น้องเอ้ย ต่อไป <laughs> พอสิได้เพิ่นมาอยู่นะก็เลยต่อไปพี่น้องเก็บยอดผัก อยู่เฮือนย่าพี่น้องพอได้ลวกกินกับ อันนั้น มุก มุกอันนั้นพี่น้องเอ้ย มุกปลาซิวน้อย เพราะว่าแม่สิได้มักเลยมักผักเนาะเก็บเอาก่อนพี่น้องเอ้ย ที่สิบ่งามปานใดพ้นยากตกอะ จากมาคบมาแข่งพี่น้องเอ้ย เอามาแข่งก่อน โอ้ยมีแต่แนวเด็กแต่น้อย อ่าต้มมาแข่งกะ มาแข่งปลูกเองพี่น้องเอ้ยอยู่ในสวนเราพี่ อยู่สวนหญ้า เอาของเราหั่นนะ ก็เลยเมื่อลวกกินกับ ยอดมะอื้อนะ โอ้ มิวสิไหลแล้วมาแข่งมาแข่งเอ้ยมาแข่งมาแข่ง
แข้ง
เก็บเอาเจ้ากันลูก เอาไม่ได้ ลวกใส่กับยอดผัก มาแข่งกับพ่อพักกับพ่อเลยพี่น้องเอ้ย พ่ออะไรบัดนี้เขาก็เมื่อก่อน เสียงอะไร โปมน้ำพี่น้องเอ้ย เขาก็ไปหาทอกปลาก่อนบัดนี้ ใส่ถ้วยก่อน มาแข้ง เก็บมาแข้งมาเกลือออกก่อนพี่น้องเอ้ย สิถอกปลานี่ ปลาเขาได้มุกอยู่ โกโกโกคันคันคัน จะเป็นอย่างสิคันเนาะ ดูกันพี่น้องเอ้ย ก็กะ บริมกซ้ำว่าสิได้เพิ่นจิอูเอา
กระเจ๊ให้วันนี้
เพิ่นจิอูเอาพี่น้องเอ้ย
น้ำมันยังไง
อ่ะไม่จ้าไปจ้าไป
ไปกินไปเลย
เลือกปลาซิว
เย็นนั้นเรากิน มีใจขี้
นี่พี่น้องแลได้พี่น้องเอ้ย ปลาซิว นี่พอกินพี่น้องเอ้ย น้องเอ้ยเพิ่นจังสิ อบปลาซิวหั่นนะ เพิ่นอยากกินอบก็ได้ให้เพิ่นอบ เพราะว่าเชฟสีมือทอดไข่มัน ไข่มันเป็นหยังงั้น โอ้ยผู้น้องเพิ่นกับพี่น้องเอ้ย หวนอยู่หั่น ซอยกันเฮ็ดมันจังพาวได้พี่น้องเอ้ย อันนั้นก็ของเด่นเพิ่น ทอดไข่ เพิ่นปรุง ไข่บ่ได้บ่
ใครได้
<laughs> ไข่เป็นงอบ่ได้พี่น้องเอ้ย เอาเอา เอาโอ้ย สีมือเพิ่นเลยพี่น้องเอ้ย
แซ่บ
มื้อนี้พากันได้กินไข่เลยพี่น้องเอ้ย เพิ่นสิทอดเองพี่น้อง
โอ้โอ้
อืมเพิ่นบอกให้น้องเพิ่นย้ำออกพี่น้องเอ้ย น้องเพิ่นกระชนอยู่ คือว่าว่าวคำพองนะพี่น้องเอ้ย แต่ว่าคันทอดไข่คู่เทื่อหรอกเพิ่นสิทอดเองพี่น้องเอ้ย
น้ำบังเพิ่น
เอออย่าว่าวว่าวคำพองนี่พี่น้องเอ้ย กินขนมกะ เก่งขนาด นั่น นั่น จวด โจ้ ตัวพี่น้องเพิ่นกะสิป่งนะพี่น้องเอ้ยมันสุกละข่อยกะสิอบปลาแล้วบัดนี้ อบปลาซิวน้อยพี่น้องเอ้ย ช่วยหัวจิงไข่ก่อนพี่น้องเอ้ยแก้ข้าวอบ หัวจิงไข่ของกระด้างเลยเด้อพี่น้องเอ้ย เกี่ยว ก็กะสิปรุงก่อน ของง่ายๆพี่น้อง ปรุงจะได้จะได้จะน้อยจะน้อย เกลือลงไป แต่ว่าผักอีตู้สิบ่มีพี่น้องเอ้ย แม่นแน่ใส่ผักอีตู้แซ่บใส่ผักกระแยะแทนหน่อยพี่น้องหลังจากไข่สุก เปลี่ยนเลยพี่น้องสิบเมตรสิได้แล้วอันนี้ อบปลาก่อน อบนะเขาจะกินพี่น้องเอ้ย เขามัก
บุมบุมบาบุม
โอ้ปลาซิว โอ้ ตำแจ่วพี่น้องเอ้ย หลังจากทอดปลาอยู่นะ เลยจะตำแจ่วทา เพิ่นตำได้เด้อพี่น้องเอ้ยเพิ่นปรุงได้เด้อนะ สิได้มาลวกลวกผักก่อน สิลวกกินกับแจ่วแน่น่ะ มันต้องมีผักนะพี่น้องเนาะ อ้าวส่วนมากำพองก็อยู่ข้างล่างแล้วพี่น้องเอ้ย เฮ็ดหยังล่ะ นอนเอาก่อนจะน้อยแม่กะเดียว แน่นี่แหละพี่น้องเอ้ยชีวิตของแม่สุไลคือว่าว กว่าจะได้อาบน้ำให้ว่าวไผ่เพิ่นมาแต่หากินหายากหั่นนะ จะสิเฮ็ดจังไดเนาะพอ ปากท้อง กินความยาก ส่วนเพิ่นก็นอนแต่ทึ่งเพิ่นว่าไผ่กะ พอกะโดกเลยเลยสิไปล้างก่อน สองอันสามอัน โอ้ยมาแข้งกระด้นออกแต่ถ้วยเลยเนาะแน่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 สิออกมาหยัง ก็ได้พี่น้องไปล้างก่อนบัดนี้ ต้องล้างผัก ก็ได้พี่น้องเอ้ย นี่พี่น้องเอ้ยชุกแล้วพี่น้องขอกระชิบปรุงก่อนพี่น้องเอ้ยจะมาลวกผักก่อนจักหน่อย ชุกละ ปรุงน้ำแต่ก็สิลวกผักพี่น้องโอ้ยขอยกะ ขอยเคยลวกใส่เป็นนอกคือได้พี่น้องเอ้ย มา โอ้ย ข่อยก็สิปรุงก่อน เด็กน้อยก็อยากกินข้าวแล้วนะ โอ้ย ข่อยก็สิปรุงก่อน เด็กน้อยก็อยากกินข้าวแล้วนะ เอาพี่น้องเอ้ย โอ้ย อันนี้ได้แซ่บ
ปลาลุงกินข้าว มาดิปลาลุงกินข้าว
เดี๋ยวพี่น้องกินข้าวนำกัน อู้ปลาซิวพี่น้อง ครับ บ้ากำพงกระรับเลยพี่น้องเลย กินข้าวแซ่บ ได้กินข้าวน้ำทำปลาได้เรียบร้อยแล้วพ่อแม่พี่น้องแม่จะได้ก็ขอขอบคุณหลายๆเนาะติดตามรับชมแม่จะได้บ่ว่าจะอยู่ฝั่งลาวหรืออยู่ฝั่งไทยว่าอยู่ต่างประเทศ แม่จะได้ก็ขอขอบคุณหลายๆหากจะลืมกดไลค์กดแชร์ช่องแม่จะได้ในเด้อพี่น้อง ผมมีกำลังใจให้คลิปต่อไปนะพี่น้องคลิปนี้ก็พอสำนี้คลิปหน้าพบกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะ